ลงลายเนี้ยลายเนี้ยมันตรงมันตรงมันมีลายอยู่ไอ้ลายนั้นเป๋เป๋มานี่สอนสอนเมื่อกี้ตัวเองกอาความเฮ้ยคุณทีใจอีหนึ่งนะนี่ทมนะเอาเลยไปเลยเอาเอาเงี้ยบีสองสามจริงแน่จิงแน่เอาแล้ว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 ไอหวานนี่ บอกแล้วชันนี like ้มีค่ะโอ้ยแม่งไอฝนอีงมเต้าหลังกอไไงลงลงเอาลงมาข้างบนน่ะ ยังไม่เอายังไม่เอามันไม่ฟาวฟาวเมื่อกี้ฟาวไม่เอาไม่เอาถือว่าฟาวีบอเฮ้ยบอแบงกิ้งแบงกิ้งตามแบงกิ้งวามแบงกิ้งคนเดียวหรือปะ ตุ้มอ้โยกหักแล้วตุ้มอันนั้นอ่ะอันนั้นมัน่พักนิ่เย่ยเยยเ่ยวย่ยวย่ยะ่อย